สวัสดียามเช้าจ้าพี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศเช้านี้ วันที่ 27 สิงหาคม 66 อัปเดตแต่เช้าให้ฟังเลยนะจ๊ะเนาะ ว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้า แอดมินก็บ่ค่อยสบาย เสียงก็บ่ค่อยมี ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักอยู่ที่อำเภอเมือง โซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล บุงคา เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ท่าบ่อ สะไค เมืองโพนพิสัย เฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย นายูง น้ำโสม บ้านผือ เพ็ญ สร้างคอม พิบูลรักษ์ บ้านดุง ทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี นาแห้ว ด่านซ้าย ท่าลี่ ภูเรือ เชียงคาน เมือง ปากชม นาด้วง จังหวัดเลย ภักดีชุมพล เทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เมือง บ้านม่วง คำตากล้า เจริญศิลป์ วานรนิวาส อากาศอำนวย สว่างแดนดิน พรรณานิคม กุสุมาลย์ โพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร นาทม ศรีสงคราม นาหว้า ท่าอุเทน โพนสวรรค์ ธาตุพนม ป่าปาก บ้านแพง จังหวัดนครพนม วิเชียรบุรี ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถัดมา มาเบิ่งอีกหนึ่งเรดาร์จ้า เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนปานกลาง กลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่ สปป.ลาวจ้า ส่วนกลุ่มฝนหนักนี่อยู่ที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาวเนาะ สำหรับอีสานตอนล่างก็อย่าเพิ่งน้อยใจ ฝนน้อยฝนบ่มี แอดมินก็ไปเช็คข้อมูลมาแล้ว ฝนหลวงก็จะทำการบินในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ เพื่อให้อีสานตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น มีน้ำเพิ่มขึ้นจ้า จั่งใดแอดมินก็สิอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้ฟังอีกสักเทื่อหนึ่งเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้ว ขอโทษขออภัยจ้า เสียงบ่ค่อยมี เป็นหวัดบ่สบาย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย